ครับสวัสดีตอนเช้าวันอังคารพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับอีกตามเคยอีกเช่นเคยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พบนะจ๊ะอีกตามเคยพี่น้องบ่มีหยังหลายพี่น้องบ่มีหยังหลายมื้อนี้ครับถ้ากินข้าวเช้าเอาพี่น้องเนาะมาฮอดโรงงานแต่หกโมงห้าสิบ หกโมงสี่สิบห้าพี่น้องเนาะเช้าๆเลยพี่น้องเนาะเช้าๆกันอีกเลยยังเป็นคอนเซปต์เดิมพี่น้องเนาะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับพี่น้องเนาะอืมเป็นยำแหนมครับพี่น้องเนาะยำแหนมน่ากินน่าทานมากพี่น้องมีแตงกวาแตงกวาแล้วก็มีถั่วสองอันพี่น้องเนาะสองชิ้นยำแหนมแซ่บๆคือเก่าครับเจ้าก็จะเดิมพี่น้องเนาะกินแซ่บๆคือกันคือเก่าบ่แล้วก็ลุยเด้อพี่น้องเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้สุขภาพแข็งแรงสู่ทุกคนครับคือเก่าพี่น้องเนาะพระไม่สมบูรณ์อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บมีมีแต่รวยแต่รวยแต่รวยสุขสุขคนครับปังปังเฮงๆกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่รวยคำรวยอ่าขอให้มีแต่ชีวิตชีวาที่สดใสจะมีความทุกข์จะมีความเครียดย่างกายเข้ามาเอาพี่น้องเนาะนี่ครับกับแก้วพระบิดาพี่น้องเนาะนี่แก้วแก้วบองพี่น้องอะซื้อมาอันละซาวพี่น้องอันละซาวแซ่บๆน่าจะคือเก่าพี่น้องบ่มีหยังหลายอ่าสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงใกล้ฮอดสิ้นใกล้ฮอดสิ้นเดือนแล้วพี่น้องอะใกล้กลับบ้านสงกรานต์แล้วนับมื้อนับเว้นกันแล้วแต่ละคนครับอ่าสุขสันต์วันสงกรานต์ครับอันนะอ่าล่วงหน้านะพี่น้องนะสุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้าพี่น้องนะกลับไปหาปู่หายาหาพ่อหาแม่เห็นลงเพจอะไรมองพี่น้องนะมีบุญมีบุญพระเวทกันพี่น้องก็สาธุสาธุครับพี่น้องนะเอาพี่น้องมานี่ครับกินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินก็พี่น้องอะกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินก็แซ่บๆนัวๆของนะจ๊ะครับแซ่บนัวไปกับนะจ๊ะครับเนี่ยแจ่วบองแซ่บครับขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพกดโทรศัพท์รับช้าก็ยังน้อยใจกล่องไปพี่น้องพอได้มันหัวแซวพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเก่า คนบ่เก่าคนบ่เดิมพี่น้องอะ เดี๋ยวขออนุญาตสดนะพี่น้องนะ ขออนุญาตใส่ซอสหน่อยพี่น้องอะ อืมใส่บักนาวพี่น้องเลย หวดลงไปเลยพี่น้องอะอืม นี่ครับ น้ำสมๆเลยพี่น้องว้าย สุดยอดเลยพี่น้องนะ ผมมักเลยพี่น้องอะ สูตรเก่าสูตรเดิมดั้งเดิม อื้อหือ แซ่บอีหลี อืมเผ็ด สบายดีสู้สู้ทุกคนพี่น้อง ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ยฮ้อน ฮ้อนเอาครับ เผ็ด อืม อืม แล้วเราจะแซ่บปานนี้พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตถือพี่น้องนะ แซ่บๆน้ำนะจ๊ะเลยครับ ตรงนี้ต้องโยกสดโยกสดโยกสด อืม ได้ฮักกับอ้าย เหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียน เพราะจนและเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจอ้ายเป็นคนดี เอาล่ะพี่น้องเนาะ บ่หอมปากหอมคอพี่น้อง กินไปร้องไป เดี๋ยวเขาดูว่าบ้าพี่น้องเนาะ กินไปร้องไปเดี๋ยวเขาจะว่าบ้าพี่น้อง อื้อหือ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ฝากพี่ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทุกคนแหละครับ เป็นเพื่อนร่วมทางดีต่อกันนะพี่น้องนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน ส่งเสริมกันกันพี่น้องนะ อย่าถิ่มอย่าปากัน เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีต่อกันพี่น้องนะ อย่าถิ่มอย่าปา บ่ถิ่มบ่ห่างนะพี่น้องนะ เราจะสู้ด้วยกันพี่น้องครับ สู้ๆครับ แต่ละมื้อนี้นะจ๊ะก็ จบท้ายคลิปกินคลิปแหนมพี่น้องนะ บ๊ายบายสู่ทุกคนครับ สู้ๆครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ